โดยทั่วไปแล้วการปลูกหอมแบ่งก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ซึ่งมื้อนี้นะครับเฮาก็สินำเสนอวิธีการปลูกหอมแบ่งโดยใส่ต้นพันธุ์เฮาซื้อมาจากตลาดนำมาประกอบอาหารมันเหลือกินซอยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนครับสำหรับวิธีทำนะครับเทหน้าดินลงไปในภาชนะผสม ต่อไปก็เป็นปุ๋ยคอกหมักก็จะเป็นอาหารให้กับพืชที่เฮาปลูก ตัวนี้ก็เป็นแกบเก่านะครับเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในภาชนะผสมแล้ว ต่อไปเฮาก็ทำการคลุกเคล้าหลังจากที่เฮาผสมดินเสร็จเรียบร้อยนำมาใส่ในภาชนะปลูกเตรียมต้นพันธุ์เฮาก็ทำการปาดใบเก่าออก ตัวที่เฮานำมาปลูกก็สิได้ในลักษณะนี้สำหรับวิธีปลูกใส่นิ้วนำร่องลงไปประมาณสองข้อนิ้วเสร็จแล้วเฮาก็นำต้นพันธุ์เสียบลงไป หลังจากที่เฮาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สามารถทำการรดน้ำได้เลยครับหลังจากที่เฮาปลูกเสร็จเรียบร้อยนำไปตั้งไว้กลางแดดตัวนี้ก็สิทำการปลูกมาแล้วหนึ่งเดือน โดยปลูกในถังเก่าสำหรับการปลูกในแต่ละครั้งเราก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะครับโดยใช้วิธีของการลิบใบลิบใบกินจนกว่าหอมแบ่งของเฮาสิลงหัว เมื่อมันลงหัวในลักษณะนี้แล้วเฮาก็สิได้ต้นพันธุ์มันก็สิเป็นการช่วยลดรายจ่ายในเรื่องของการซื้อต้นพันธุ์ได้เป็นอย่างดี เป็นการปลูกผักแบบอินทรีย์ไว้รับประทาน จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ปลูกทดลองเบิ่งแล้วนะครับถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการปลูกหอมแบ่งที่เฮาเหลือกินจากการประกอบอาหารครับโดยทั่วไปแล้วการปลูกหอมแบ่งก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีบ่ว่าสิเป็นการปลูกด้วยเมล็ดการปลูกด้วยหัวหรือว่าการปลูกด้วยต้นพันธุ์ซึ่งมื้อนี้นะครับเฮาก็สินำเสนอวิธีการปลูกหอมแบ่งโดยใส่ต้นพันธุ์เฮาซื้อมาจากตลาดแล้วนำมาประกอบอาหารมันเหลือกินเฮาก็สิใส่ตัวนี้นะครับนำมาปลูกเพื่อไว้รับประทาน สำหรับวัสดุอุปกรณ์มีต้นพันธุ์หอมแบ่งที่เฮาซื้อมาจากตลาดสองก็เป็นภาชนะสำหรับที่ปลูกมื้อนี้เฮาใส่เป็นกะละมังทำการเจาะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาก็สิเป็นส่วนที่เป็นดินประกอบไปด้วยหน้าดินหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกหมักหนึ่งส่วนแกบเก่าหนึ่งส่วนต่อมาก็เป็นน้ำสำหรับรดหลังจากที่เฮาปลูกแล้วสุดท้ายก็เป็นมีดสำหรับมาตัดใบหอมแบ่งครับสำหรับวิธีทำนะครับเฮาก็ทำการผสมส่วนที่เป็นดินก่อนเทหน้าดินลงไปในภาชนะผสมสำหรับหน้าดินก็สิเป็นตัวซอยยึดเกาะรากแล้วก็มีธาตุอาหารอยู่เล็กน้อยต่อไปก็เป็นปุ๋ยคอกหมักซึ่งปุ๋ยคอกหมักนี่ก็จะเป็นอาหารให้กับพืชที่เฮาปลูกตัวนี้ก็เป็นแกบเก่านะครับก็ซอยในเรื่องของการเฮ็ดให้ดินร่วนซุยเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้ดินของเฮามีความเบาเมื่อนำไปใส่ภาชนะปลูกสำหรับผู้ใดบ่มีแกบเก่าก็สามารถใส่ใบไม้แห้งแทนได้ในส่วนปุ๋ยคอกหมักผู้ใดมีปุ๋ยหมักใบไม้ก็สามารถนำมาใส่ได้คือกันแทนปุ๋ยคอกเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในภาชนะผสมแล้วต่อไปเฮาก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่เราผสมดินเสร็จเรียบร้อยนำมาใส่ในภาชนะปลูกให้เต็มกระมังเลยนะครับผู้ใดบ่มีกระมังก็สามารถปลูกใส่ในกระถางหรือว่าภาชนะปลูกอย่างอื่นได้อย่างเช่นปลูกใส่ยางรถยนต์หรือถุงพลาสติกนะครับซึ่งมีอยู่หลายอยู่แล้วต่อไปเราก็ทำการเตรียมต้นพันธุ์ก็ควรที่ให้มันมีความสดบ่ให้มันเหี่ยวจนเกินไปก็สามารถนำมาปลูกได้สำหรับต้นพันธุ์นะครับควรที่ให้มันมีรากมานำนะครับเราก็ทำการปาดใบเก่าออกโดยวิธีการปาดให้เราสังเกตยอดที่มันแตกออกมาใหม่เราก็ใส่ตัวนี้เป็นเกณฑ์ครับหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวที่เรานำมาปลูกก็สิได้ในลักษณะนี้ ในส่วนที่เป็นใบที่เราตัดนะครับเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้สำหรับวิธีปลูกในกระมังนี่ผมสิปลูกอยู่ประมาณหกต้น ซึ่งถ้าเราปลูกที่ก็นี่มันก็สิแน่นจนเกินไปเฮ็ดให้ต้นหอมของเราบ่เจริญเติบโตดีเราก็สิใส่นิ้วนำร่องลงไปประมาณสองข้อนิ้วเสร็จแล้วเราก็นำต้นพันธุ์เสียบลงไปทำการบีบให้แน่นระยะห่างของแต่ละต้นที่เราปลูกก็อยู่ประมาณสิบเซนหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถทำการรดน้ำได้เลย สำหรับการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนำไปตั้งไว้กลางแดดได้เลยการให้น้ำนะครับเราก็ให้เช้าแลงปุ๋ยเราก็สามารถให้หลังจากที่เราปลูกไปแล้วสิบมื้อนะครับหรือให้สังเกตว่าต้นหอมของเราแทงยอดขึ้นมาเราก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ส่วนน้ำหมักหรือว่าฮอร์โมนต่างๆก็สามารถฉีดพ่นได้เลยปลูกไปเสร็จเรียบร้อยก็สิใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนครับเราก็สามารถนำต้นหอมที่เราปลูกไปรับประทานได้เลย ตัวนี้ก็สิทำการปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนโดยปลูกในถังเก่าตัวนี้ก็สิสังเกตว่ามีการแตกกอออกมาแล้วปกติแล้วผมใส่ต้นหนึ่งในการปลูกตอนนี้มันก็สิแตกกอออกมาเป็น สามสี่ ต้นแล้วในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยในภาชนะตรงนี้นะครับมีพื้นที่หน่อยนะครับเราจึงได้ปลูกสามต้นถ้าปลูกที่เกินไปก็สิเกิดการแย่งอาหารกันเฮ็ดให้ต้นหอมของเราบ่เจริญเติบโตส่วนต้นนี้นะครับผมปลูกมาแล้วสองเดือนผมรับประทานโดยการลิบใบเพราะว่าเราสิได้กินหอมนั่นโดนๆเราก็ทำการลิบใบที่มันนะครับหักๆหรือว่าใบลางของมัน ถ้าเราเก็บกินในลักษณะนี้นะครับหอมของเราก็สิมีรับประทานอยู่เรื่อยๆดีกว่าเราถอนไปเลยถ้าถอนไปเลยเราก็ต้องปลูกใหม่อันนี้ก็สิเป็นการแต่งใบของมันไปพร้อม ตัวนี้ก็สิเป็นหอมแบ่งนะครับที่มันลงหัวแล้วในลักษณะนี้คือผมเก็บไว้เพื่อสิเป็นต้นพันธุ์ในรอบต่อไปซึ่งอายุตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนจะสังเกตว่านะครับเขาลงหัวในลักษณะนี้แล้วเราก็สามารถถอนไปเพื่อสิเฮ็ดต้นพันธุ์ได้เลยโดยสังเกตสีสีก็สิออกสีน้ำตาลเข้ม สำหรับการปลูกในแต่ละครั้งเราก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะครับโดยใช้วิธีของการลิบใบลิบใบกินจนกว่าหอมแบ่งของเราสิลงหัวเมื่อมันลงหัวในลักษณะนี้แล้วเราก็สิได้ต้นพันธุ์มันก็สิเป็นการช่วยลดรายจ่ายในเรื่องของการซื้อต้นพันธุ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับกระถางเราก็สามารถนำมาปลูกในรอบต่อไปได้ส่วนที่เป็นดินเราก็ทำการเติมอินทรีย์วัตถุโดยการเติมปุ๋ยคอกหรือว่าเติมใบไม้ใส่ลงไปแล้วก็สามารถนำมาปลูกในรอบต่อไปได้ครับประโยชน์ของการปลูกหอมแบ่งในลักษณะนี้นะครับเราก็สิได้ในเรื่องของการประหยัดในการซื้อต้นพันธุ์ซึ่งต้นพันธุ์ที่เราซื้อนะครับก็มีราคาแพงสองก็คือช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีนะครับในการซื้อผักสามเป็นการปลูกผักแบบอินทรีย์ไว้รับประทานซึ่งก็สิมีความปลอดภัยนะครับเมื่อเรานำมารับประทานสี่ก็คือช่วยในเรื่องของการนำไปประดับตกแต่งบ้านเรือนได้เป็นอย่างดีดูแลรักษาได้ง่ายบ่ว่าสิเป็นเรื่องวัชพืชการให้ปุ๋ยให้น้ำ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่ผู้ใดมีหอมแบ่งที่ซื้อมาจากตลาดเพื่อมารับประทานที่มันเหลือกินเฮาก็อย่าฟ้าวถิ่มเฮาก็สามารถนำมาปลูกในลักษณะนี้ได้ซึ่งวิธีปลูกก็สามารถเฮ็ดได้ง่ายโดยการ ที่เรานำเอาสิ่งของเหลือใช้นะครับอย่างกะละมังแตกเราก็สามารถนำมาปลูกในลักษณะนี้ได้ ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกผักไว้รับประทานเอง ท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองเบิ่งได้จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ปลูกทดลองเบิ่งแล้วนะครับ ถือว่าได้ผลดีครับ